สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันครั้งแรกในรายวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องนาฏยศัพท์ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ เราจะต้องมารู้ความหมายกันก่อนค่ะ ว่านาฏยศัพท์หมายถึงอะไร นาฏยศัพท์ เป็นการนำเอาคำสองคำมารวมกัน คือคำว่านาฏยะและคำว่าศัพท์ นาฏยะหมายถึง การฟ้อนรำ การแสดงละคร ศัพท์หมายถึง เสียง คำ คำยากที่ต้องแปล เมื่อนำคำทั้งสองมารวมกัน จึงหมายถึง ศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำ ใช้ในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดงต่างๆค่ะ ต่อไปเรามาลองปฏิบัติท่านาฏยศัพท์กันเลยค่ะ ท่าแรก จีบหงาย คือการหงายท้องแขนและฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ชี้ขึ้นข้างบน แล้วเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วทั้งสองเหยียดตึง ส่วนนิ้วทั้งสามที่เหลือ ให้เหยียดตึงแล้วกรีดนิ้วออกเป็นรูปพัด เด็กๆสามารถปฏิบัติท่ารำตามรูปได้เลยนะคะ ท่าที่สอง จีบคว่ำ คือการคว่ำท้องแขนและฝ่ามือลง แล้วเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วทั้งสองเหยียดตึง ส่วนนิ้วทั้งสามที่เหลือ ให้เหยียดตึงแล้วกรีดนิ้วออกเป็นรูปพัดค่ะ ท่าที่สาม จีบส่งหลัง คือการจีบที่ส่งแขนไปด้านหลังแขนตึง พลิกข้อมือขึ้น ให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ท่าที่สี่ จีบปลกหน้า คือการจีบโดยหงายท้องแขนและฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน แล้วยกลำแขนขึ้น หักข้อศอก ปลายนิ้วที่จีบหันเข้าหาใบหน้า มือจีบอยู่ระดับหน้าค่ะ ท่าที่ห้า จีบปกข้าง คือการจีบโดยหงายท้องแขนและฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ชี้ขึ้นข้างบน แล้วยกลำแขนขึ้น หักข้อศอก ปลายนิ้วที่จีบหันหาศีรษะ และปลายนิ้วมืออยู่ระดับแง่ศีรษะค่ะ ท่าที่หก จีบล่อแก้ว คือการจีบให้ปลายนิ้วหัวแม่มือทับปลายนิ้วกลาง คล้ายวงกลม แล้วเหยียดนิ้วที่เหลือให้สวยงามค่ะ ท่าที่ 7 ตั้งวงบน คือการตั้งมือขึ้น ยกลำแขนขึ้นให้ได้ส่วนโค้ง ปลายนิ้วอยู่ระดับแง่ศีรษะ ท่าที่ 8 ค่ะ ตั้งวงกลาง คือการตั้งมือขึ้น ให้ได้ส่วนโค้ง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ค่ะ และท่าสุดท้ายท่าที่ 9 ค่ะ ตั้งวงล่าง คือการตั้งมือขึ้น มืออยู่ระดับชายพก หรือระดับสะดือค่ะ เด็กๆปฏิบัติท่ารำกันได้ไหมคะ ต่อไปคุณครูมีคำถาม จะมาถามเด็กๆ ให้เด็กๆลองตอบกันนะคะ จะเป็นคำถามเกี่ยวกับท่านาฏยศัพท์ที่คุณครูได้สอนไปเมื่อสักครู่ค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ การจีบที่ส่งแขนไปด้านหลังแขนตึง พลิกข้อมือขึ้น ให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบน คือรูปไหนคะ เด็กๆลองปฏิบัติท่า แล้วก็จะได้คำตอบค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ใครคิดว่าเป็นท่าแรกคะ ท่าแรกไม่ใช่นะคะ ใครคิดว่าเป็นท่าที่สองคะ ท่าที่สองถูกต้องค่ะ และท่าสุดท้ายค่ะ ท่าสุดท้ายก็ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่2ค่ะ การตั้งวงโดยยกแขนทั้งสองขึ้น ให้ได้ส่วนโค้ง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ คือรูปไหนคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ได้คำตอบหรือยังคะ เฉลยแล้วนะคะ ใครคิดว่ารูปแรกคะ ถูกต้องค่ะ รูปที่สอง ไม่ใช่นะคะ และรูปสุดท้าย ไม่ใช่ค่ะ คำถามข้อที่3ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ การจีบให้ปลายนิ้วหัวแม่มือ ทับปลายนิ้วกลางคล้ายวงกลม แล้วเหยียดนิ้วที่เหลือให้สวยงาม คือรูปไหนคะ ลองปฏิบัติท่าดูนะคะ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ใครคิดว่ารูปแรกคะ ถูกต้องค่ะ รูปที่สอง ไม่ใช่นะคะ และรูปสุดท้ายค่ะ ไม่ใช่ค่ะ สำหรับคำถามในวันนี้คุณครูก็มีมาถามเด็กๆเพียง3ข้อเด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ถ้าใครตอบถูกทุกข้อแสดงว่าตั้งใจฟังคุณครูมาก สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสื่อภาพสวยๆจากเพจครูแอมรักรำและครูแอนนาพาชวนรำค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายวิชานาฏศิลป์ไทยครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ